รีวิวค่าพลัง Drogba Phenomenal Finishing กับ Visionary Pass โอ้โห บอกเลยโคตรเสียดายนะ จริง ๆ มันควรจะเป็น Bullet Header กับ Phenomenal Finishing นะ แม่งกักนะ ถ้าอวตารรวม booster เนี่ยอยู่ที่ ร้อยสี่ แต่ว่าเราทำตาน ร้อยหก ได้นะครับ ค่าพลังที่เป็นจุดเด่นเนี่ยจุดเด่นแบบค่อนข้างกระจายนะทำเกมรุกนะครับ ยิงแรงแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็จบสกอร์นะในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลนะตั้งเตะเออตั้งเตะปั่นโค้งนะการกระโดดลูกโหม่งความลงความเร็วเนี่ยก็จะ แปดสิบ กว่าๆถือว่าดีนะเสียดายเนี่ยค่าพลัง แปดสิบเก้า มันเยอะเนี่ยดูความเร็วนะ speed ต้นนะแล้วก็การกระโดดถ้ามันปรับเป็น เก้าสิบ เนี่ยผมว่าสวยโคตร อันเนี้ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะร่างเก่าเนี่ยคือ ร้อยหก แบบง่ายๆเลยนะแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยมันจะ ร้อยหก ยากนิดนึงนะร่างใหม่เนี่ยก็จะเออร่างร่างเก่านะทำเกมรุกดีกว่านะเลี้ยงบอลครองบอลเป็นร่างใหม่นะจ่ายบอลร่างใหม่นะแต่จบสกอร์ร่างเก่าคมกว่านะส่วนสภาพร่างกายเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเป็นร่างใหม่นะก็งงเหมือนกันนะร่างใหม่ค่าพลังอะดูดีกว่า แต่ว่าโออเออจะน้อยกว่านะไม่ไม่รู้ทำไมขอลองเปรียบเทียบกับลุมแล้วกันนะเป็นกองหน้าแบบคนละสายนะสาย goal poacher นะเออเลี้ยงบอลนะลุมดีกว่านะแต่ว่า Drogba จบสกอร์คมกว่า แล้วก็จะมีนะอากาศยานนะที่ดีกว่าแบบค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของพวกความเร็วความคล่องอ่ะก็จะเป็นลุมนะถ้าเกิดเทียบกันผมว่าความเล่นง่ายนะยังไงก็ยังต้องเลือกเป็นพวกตัว meta อย่างพวกลุมแหละ Drogba ค่าพลังก็ไม่แย่นะแต่ว่าเออความเล่นง่ายมันจะเล่นยากกว่าพวกลุมนิดนึง มาผมสำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้น booster เนี่ยผมว่าไม่ยากเลยนะถ้าเห็นกองหน้ามานะ boost striker แม่งรอเลยนะส่วนถ้าเป็น boost striker นะเราต้องลงทีมนะใช้กับโค้ชแปดสิบเก้า อย่างเบคเคนบาวเออร์ถ้าเกิดเป็นโค้ชแปดสิบแปด นะไม่ได้นะผมลองแล้วไม่ได้นะโค้ชน่าเสียดายเลยอ่ะคือมันจริงๆผมว่ามันควรจะเป็น ร้อยหก ธรรมชาตินะอันนี้คือ ร้อยหก แบบต้อง boost โค้ชเข้าช่วยอ่ะมันแบบน่าเกลียดนิดนึงไงมันควร ร้อยหก ธรรมชาติแล้วตัวเนี้ยนะครับค่าพลังเป็นไงตอนนี้คือสวยไหมสภาพร่างกายนี่คือแต่หลัก เก้าสิบ แล้วที่ผมบอกเนี่ยความลงความเร็วนี่คือตอนนี้ได้มาแล้วแบบสวยเลยอ่ะส่วนการปรับค่าพลังพอปรับได้นะครับอาจจะจริงๆแล้วใครที่โอเคกับ auto แล้วอ่ะก็จะอัพในสายแบบ auto ไปเลยก็ได้นะแต่ว่าผมจะโมใหม่นิดนึงแล้วกันผมจะปรับเนี่ยนะครับลูกโหม่งอากาศยานตรงเนี้ยนะครับหรือใครที่เออซีเรียส overall นะอยากจะปรับเน้นลูกโหม่งแบบจัดๆไปเลยอะถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าผมจะปรับประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็น่าจะเอ้ยเดี๋ยวลองปรับให้ดูแล้วกันนะอ่ะ อันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ลด shooting นิดนึงนะครับเหลือสองแต้มใช่ไหมฮะเอาสองแต้มไปเพิ่มอะไรดีเพิ่ม dribble แล้วกันนะครับก็ประมาณเนี้ยถ้าเกิดอยากจะได้แบบอากาศยานดีๆหน่อยก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ร้อยหกเนาะก็สำหรับ Drogba ผมว่าค่าพลังดีไหมดีนะครับแล้วก็ skill เนี่ยไหมสวยไหมสวยนะครับแต่ว่าขาด skill เลี้ยงบอลไปหน่อยก็ถ้าเพิ่ม skill เลี้ยงบอลก็ครบเครื่องแล้วเสียดายอย่างเดียวน่าจะเป็น Bullet Header ถ้าเป็น Phenomenal Finishing เข้าคู่กับ Bullet Header นะโอ้โหบอกเลย Drogba นี่คือหนึ่งในตัวที่แบบอาจจะโกงเลยอะคือดีเลยอะ Drogba จริงๆแล้วเป็นตัวที่แบบถามว่าตัวจริงได้ไหมตัวจริงได้นะแต่ผมเล่นตัวจริงแล้วผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าลงเป็น super sub อะอันนี้โหด super sub ลงมาแก้เกมเปลี่ยนเกมนะเพราะว่าแบบเขาลงมาแล้วตัวใหญ่ไงลูกโหม่งก็ดีจบสกอร์ก็คมอย่างเงี้ยคือ super sub นี่ชั้นยอดเลยใครได้มาผมว่าเอาเป็น backup ได้